ทุกคนมันเกิดขึ้นเร็วมาก100 ล้าน สวัสดีค่ะ Enofear Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามา นับถอยหลังนะคะก้าวเข้าสู่ 100 ล้านวิวนะคะสำหรับเพลงของน้อง lisa นะคะ MV เพลงที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อวันที่ 10 นะคะ เพลง lalisa นะคะของน้อง lisa นะคะ ก็มีจุดหลายจุดนะคะที่บ่งบอกความเป็นไทยนะคะ อย่างเช่นป้ายร้านอาหารนะคะ เขาเขียนว่าร้านอาหารจานด่วนนะคะ แดนเซอร์มีการ อย่างนี้ <laughs> นะคะ ใน MV นะคะก็มีทั้งหมด 15 ชุดนะคะ ซึ่งชุดที่คนไทยกรี๊ดที่สุด ก็คงจะไม่พ้น รัดเกล้ายอดนะก็คือมาจากแบรนด์ซาลันนะคะ เขาบอกว่ารังสรรค์ลุคนี้นะคะจะบ่งบอกความเป็นไทย ในความเป็น Flower of Lisa นะคะนำกลิ่นอายของวัฒนธรรมไทย ก็คือเป็นดอกพุดซ้อนนะคะ มีความหมายถึงว่าความแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ความเจริญมั่นคงนะคะ ตามความเชื่อของไทยนะคะ เป็นดอกพุดซ้อนนะคะ สวยงามมากเลยใช่ไหม คือแบบ ทุกอย่างมันลงตัว perfect มากเลยนะทุกคน โอเค ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าสู่100 ล้านวิวนะคะ ก็จะพูดถึงเครื่องประดับที่เรียกว่า รัดเกล้ายอดหรือว่า บางคนก็เรียกชฎาหรือเกี้ยวนะคะ ก็ไปดูความแตกต่างกันดีกว่านะคะ ติมก็ยกบทความที่คุณพีรมนนะคะ จาก Facebook คุณพีรมน ชมดาวัฒน์นะคะ ก็เขาบอกว่า ใน MV นะคะก็จัดว่าเป็นรัดเกล้ายอดแบบสร้างสรรค์นะคะ มันต่างจากชฎาหรือเกี้ยวยังไงนะคะ เขาบอกว่าชฎาเนี่ย เรียกแบบง่ายๆตามคนทั่วไปนะคะ มันก็คือมงกุฎใช่ไหม เส้นรอบวงขนาดใหญ่สุดยอดแหลมสูงสุด มีกรอบหน้าเขาเรียกกรอบหน้า กรอบหน้าและกันเจียก ใช่ไหมกันเจียกคือหูปะ กันเจียกจอนหูใช่ ประกบทั้งสองข้างนะคะ ส่วนเกี้ยวเนี่ย ก็คือจะมียอดแหลมนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพประกอบนะ มียอดแหลมแล้วก็ขนาดจะเล็ก มี ที่ฐานจะมีกลีบดอกบัว รอบล้อมรอบเป็นแหลมๆ ใช้ครอบมวยผมกลางหัวนะคะ ส่วนรัดเกล้ายอดนะคะ ที่น้อง lisa ได้สวมนะคะ เส้นรอบวงขนาดกลางๆนะคะ วางพอดีรอบกะโหลกนะคะ มียอดแหลมไม่มีกรอบหน้า นะคะแบบสร้างสรรค์นะคะเพราะว่ามี ดอกพุดซ้อนอันสวยงามประดับนะคะส่วนรัดเกล้าก็คือเหมือนจะดัดแปลงมาอีกทีนะคะให้ดูแบบว่าดูร่วมสมัยมากขึ้นนะคะตัวบนตัวน้องนะคะสังเกตว่าบนตัวน้องเนี่ยจะเหมือนมีทองอ่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น glitter สีทองอะค่ะไม่รู้ว่าทองแต่เขาบอกว่าตัวบัลลังก์ข้างหลังเนี่ยเป็นทองจริงนะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคือยังไงนะคะ และตอนนี้นะคะก็ เป็นเวลา 11:39 น.นะคะ MV ของน้อง lisa เนี่ยตอนนี้ก้าวไปถึง วิวที่ 99,400,000 แล้วนะคะ ก้าวสู่100 ล้านวิวตอนประมาณกี่โมงนะคะแต่คาดว่าน่าจะเที่ยงนี้แหละ คาดว่าน่าจะเที่ยงนี้แหละที่จะเข้าสู่100 ล้านนะคะเพราะว่า รันตลอดเลยนะคะวิวทีละหมื่นทีละหมื่นนะคะแป๊บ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 ก็พันก็หมื่นแล้วนะคะก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะส่วนยอดไลค์ก็คือ 9,670,000 นะคะเมืองไทยนะคะมีเครื่องประดับสวยๆเป็นสีทองอร่ามนะคะ มีผ้าไหมมีสบายสวยๆนะคะซึ่งสบายเนี้ยก็คือสวยมาก นะคะออกแบบโดยคุณหมูอาซาวะใช่ไหมเขาบอกว่าเขาใส่ เพชรของชวารอฟสกี้นะคะปักด้วยมือนะคะเป็นงานปักมือนะคะ กระโปรงสั้นหลังยาว กระโปรงหน้าสั้นหลังยาวเป็นสบายยาวนะคะเป็นกระโปรงสั้น เขาบอกว่าจากที่สัมภาษณ์เขาบอกว่าเหมือนแบบว่าอยากให้น้องมีความเป็น movement นะคะก็ออกแบบให้ กระโปรงแบบว่า มีความกระทัดรัดในการเต้นนะคะตอนนี้นะคะ 11:50 น.นะคะ สู่ 99,626,000 แล้วนะคะก็ อีก10 นาทีเราคาดว่า ไม่ถึงบ่ายอ่ะไม่ถึงบ่ายแน่นอนนะไม่ถึงบ่ายแน่นอน100 ล้านชัวร์ นะคะโอ้ my god ทุกคนคะทำไมเราตื่นเต้นมากคือเราตื่นเต้นมากเลยอะ <laughs> 100 ล้านวิวแรกนะภายใน2 วันนะ จึ้งไหมล่ะ จึ้งไหมล่ะ จึ้งสุด อีกฉากหนึ่งก็จะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งนะคะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็คือบ้านเกิดของน้อง lisa นั่นเองถือว่ามันเป็นการกระตุ้นทุกอย่างเลยนะคือแบบใน MV เนี้ยมีความหมายมากนะเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือน ทุกอย่างอะทำให้แบบว่า ต่างชาติอยากจะมาตามรอยอยากจะมาท่องเที่ยวในไทยมากขึ้นนะคะก็อย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆให้คนไทยได้ชื่นใจนะคะเที่ยง3 นาทีแล้วตอนนี้ติมกำลังดู stream สดนะคะที่ ยอดวิวไลฟ์สดนะคะทุกคน มันเกิดขึ้นเร็วมาก100 ล้าน ทุกคนมันเกิดขึ้นเร็วมาก มันเร็วมาก100ล้าน 39,344 นะคะ โอ้ยกู100 ล้านแล้วนะคะ ตอนนี้เที่ยง100 ล้านตอนเที่ยง 5 นาทีประมาณเที่ยงนะคะ อันนี้ติม เนี่ยล่าสุดนะคะ ตอนนี้เที่ยง 8 นาทีนะคะ ก็คือ100ล้าน แล้วก็กับอีก 45,000 นะคะ คอมเมนต์นะคะก็คือหัวใจรัวๆนะคะ คอมเมนต์ก็คือจุดพลุรัวๆนะคะ อีโมจิรัวๆ TH TH นี่นะคะ มันเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆนะ นี่ congratulation นะคะ นี่จะเป็นหัวใจ หัวใจเพียบเลย100 ล้านแล้ว นี่1 billion cute นะคะคอมเมนต์น่ารักมาก คอมเมนต์น่ารักมาก ก็คือมีทั่วโลกแหละ มีทั่วโลกเลย ใน 2 วันนะ 2 วัน 100 ล้านวิวนะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ถือได้ว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะสำหรับน้อง lisa lalaisa มโนบาลนะคะ ก็เป็นเด็กไทยที่ Go Inter แล้วก็สุดยอดประสบความสำเร็จจริงๆเลยนะคะ แล้วก็อายุเพียง 24 เองนะคะไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ก็ไม่ใช่กดไลค์กดแช่งนะคะ <laughs> สภาพนะคะ ขอแทรกมุกของท่านพศหน่อยละกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ